สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจนนี่โชว์สลิปแจ้งคลิปทวงหนี้เดือดสุดทนขอดำเนินคดีรังแกหนักขอสู้จากกรณีคลิปเดือดเจ้าหนี้บุกทวงหนี้ 200,000 บาทถึงบ้านของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นชุลมุนห้ามกันวุ่นหวิดปะทะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลนั้นล่าสุดวันที่ 10 สิงหาคมเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือรัชนกสุวรรณเกตุนักร้องสาวชื่อดังให้สัมภาษณ์กับข่าวสดออนไลน์ถึงเรื่องดังกล่าวว่าเป็นคลิปที่นานแล้วตอนดังใหม่ๆคุยกันไม่ลงตัวเรื่องการจ่ายหนี้ก็เลยออกมาเป็นคลิปเรื่องเกิดเมื่อ2 ปีที่แล้วหนี้สินเราก็ได้เคลียร์จ่ายไปหมดแล้วจ่ายผ่านทนายความเซ็นเรียบร้อยแล้วเห็นคลิปก็รู้สึกอีกแล้วเหรอเจนนี่เผยอีกว่าช่วงนี้ก็หนักหน่อยช่วงชีวิตมีท้อบ้างเกิดมาต้องสู้อันไหนแก้ไขได้ก็แก้ไขไปอันไหนแก้ไขอดีตไม่ได้แล้วก็เรียนรู้ไปเราจะจ่ายหนี้ต้องมีเซ็นรับจะได้ไม่เกิดปัญหาอีกแต่เหมือนกับเจ้าหนี้ป้าเขาไม่ยอมก็อยากจะประจานแหละว่าเป็นคนดังแล้วยังติดหนี้อีกจริงๆเราพร้อมจ่ายด้วยเหตุผลและยอดเงินที่เราตกลงกันเราเคลียร์กันไปนานแล้วด้วยทนายทั้งสองฝ่ายก็รับรู้จบลงกันด้วยดีไม่รู้ทำไมมีการปล่อยคลิปมาอีกเป็นช่วงที่เรากำลังแย่พอดีปล่อยออกมาก็โดนอีกนี่ยังถามตัวเองยังมีอะไรอีกไหมมาได้เรื่อยๆนะยังไหวอยากจบทุกอย่างเป็นช่วงที่อยากเริ่มต้นใหม่กับชีวิตเรื่องที่เกิดขึ้นเสียชื่อเสียงปรึกษาทนายความฝ่ายกฎหมายแล้วคงต้องรีบดำเนินการให้เสร็จภายในอาทิตย์หน้าไม่อย่างนั้นคงโดนรังแกไปเรื่อยๆแม้ว่าบางอย่างเราเคลียร์จบไปแล้วแต่คนอยากมารังแกอีกก็ทำได้อีกต้องให้ฝ่ายกฎหมายเร่งรวบรวมหลักฐานคนปล่อยคลิปความเสียหายที่เกิดขึ้นเพราะกระทบกับงานของเราด้วยต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแก้ไขไปและ save ตัวเองด้วยปล่อยผ่านมาหลายเรื่องแล้วอันไหนหนักจริงๆคงต้องใช้กฎหมายช่วยเราบ้างเมื่อถามว่าตั้งตัวรับอย่างไรโดนขุดเรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้างอย่างต่อเนื่องแบบนี้เจนนี่ยอมรับว่าได้เตรียมตัวว่าชีวิตเรามันไม่แน่นอนทำให้รู้ว่าเราไม่ได้ถูกทุกเรื่องและเราก็ไม่ได้ผิดทุกเรื่องพยายามทำใจบอกให้สู้คนบอกทำไมหนูยังลอยหน้าลอยตาถ้าหนูไม่สู้แล้วจะทำอย่างไรจะให้ถอยไปเรื่อยๆมันเสียดายทุกสิ่งที่เราพยายามทำมาทำได้แค่สู้รับมือเริ่มต้นใหม่อยากให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ